بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบฝึกอ่านกีรออาตีเล่มสามนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าที่สาม สำหรับหน้านี้นะครับเราก็จะทำการฝึกอ่านนะครับเพิ่มเติมนะครับเป็นแบบฝึกที่ต่อเนื่องมาจากหน้าที่สองนะครับ ดังนั้นถ้าเข้าใจนะครับเรื่องของหลักการในการออกเสียงนะครับรู้จักสระนะครับพยัญชนะต่างๆซึ่งจริงๆแล้วต้องรู้จักแล้วแหละเพราะว่าเราฝึกฝนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่เล่มสองเป็นต้นมานะครับแล้วก็สระล่าสุดที่เราเรียนไปก็คือ ตัว ยาเล็กนะครับตัววาวเล็กนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่นะครับเมื่ออยู่ด้านหลังสระ กัสเราะห์หรือสระดอมมะนะครับก็ทำให้จะต้องลากเสียงยาวนะครับออกเสียงเป็นสระอีหรือสระอูนะครับลากเสียงยาวสองจังหวะนะครับยกเว้นในกรณีที่ มีสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับซึ่งจะต้องลากเสียงยาวนะครับไม่ต่ำกว่าสามจังหวะนะครับถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ โอเคครับ งั้น นะครับถ้าเข้าใจนะครับ แบบฝึกอ่านที่ผ่านมานะครับก็ให้กดหยุดวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลองอ่านด้วยตัวเองก่อนนะครับสักหนึ่งรอบนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับค่อยมากดฟังนะครับเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับ สังเกตว่า คำนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ลักษณะของมันจะเริ่มเป็นประโยคมากขึ้นนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับในการออกเสียงแล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับดูสระให้ดีนะครับตรงไหนอ่านยาวอ่านสั้นนะครับ โอเคครับในส่วนของผมผมก็จะทำการอ่านเหมือนเดิมนะครับก็คือคำ ประโยคหรือวรรคละสองจังหวะเออขออภัยครับวรรคละสองครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับโอเคครับมาดูกันเลย ฟะญะอะละฮูวุซาอัน ฟะญะอะละฮูวุซาอัน วะซอฮิบะติฮิวะอะคีฮิ วะซอฮิบะติฮิวะอะคีฮิ ฟะกอลูอะบะชะรอน ฟะกอลูอะบะชะรอน ซะอาวีอิลาญะบะลิน ซะอาวีอิลาญะบะลิน กิตาบะฮูบิยามีนิฮิ กิตาบะฮูบิยามีนิฮิ ฟะฮุวะฟีอีชะติน ฟะฮุวะฟีอีชะติน มาลูฮูวะมากะซะบะ มาลูฮูวะมากะซะบะ อายาตุนาฟะนะซีตะฮา อายาตุนาฟะนะซีตะฮา ฮาซาบิอาลิฮาตินา ฮาซาบิอาลิฮาตินา วะอูฮิยะอิลานูฮิน วะอูฮิยะอิลานูฮิน กานูคอลิดีนะ กานูคอลิดีนะ ยะฮะดูบิอายาตี ยะฮะดูบิอายาตี ฮาฮุนาอามินีนะ ฮาฮุนาอามินีนะ ฟะอิซาฮุวะซาฮิกุน ฟะอิซาฮุวะซาฮิกุน ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่จะเตือนนะครับก็คือให้ดูให้ดีๆนะครับว่าคำไหนอ่านสั้นอ่านยาวนะครับแล้วก็ ตำแหน่ง เวลาเราอ่านออกเสียงนะครับอย่าลืมว่ามันจะต้องเป็นเสียงที่ลากด้วยจังหวะนะครับ ที่ต่อเนื่องนะครับหมายถึงว่า อะไรนะในในหนึ่งวรรคนะครับก็คือเราใช้ลมหายใจลมหายใจเดียวนะครับดังนั้นดูให้ดีแล้วกันว่าตรงไหนที่เป็นคำที่อ่านสั้นๆนะครับตรงไหนที่เป็นคำลากเสียงยาวนะครับถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ามันลากทีเดียวแล้วมันมันไม่ได้นะครับลองแบ่งสักเป็นเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับวรรคหนึ่งลองแบ่งครึ่งหนึ่งยกตัวอย่างนะครับ หรือจะอ่านเป็นคำๆดูก่อนก็ได้เพื่อให้เราคล่องแคล่วยกตัวอย่างนะครับฟาฮัวยกตัวอย่างเนี่ยเราเราอ่านเนี่ยคำนี้คำเดียวก็อ่านว่าฟาฮัว คำที่สองก็ฟี คำข้างหลังก็ไอชาติน นะครับอ่าแล้วเราก็ดูดูก่อนนะโอเคเมื่อกี้ลองแล้วว่าทีละคำทีละคำมันอ่านแบบนั้นนะครับอันว่าเราเราเวลาเราเราเชื่อมกันนะครับฟาฮูวาฟีนะครับเห็นไหมจังหวะเดียวฟาฮูวาแล้วก็ฟีนี่สองจังหวะนะครับงั้นระหว่างว่าวากับฟีเนี่ยก็ต้องอย่าอย่าให้มันขาดนะครับต้องแค่จังหวะเดียวนะ ฟาฮูวาฟีนะครับฟาฮูวาฟีไอสองจังหวะนะไอสองจังหวะนะครับฟาฮูวาฟีไอชาติน ฟาฮูวาฟีอีชะติน นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันยังไม่คล่องนะครับลองแบ่งเป็นทีละคำทีละคำก็ได้ในแต่ละวรรคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาเชื่อมนะครับทีนี้เวลาเชื่อมนะอย่างที่บอกนะครับดูให้ดีนะครับว่าอันไหนจังหวะเดียวสองจังหวะนะครับ โอเคครับทีนี้มาดูข้างล่างต่อนะครับข้างล่างก็จะเป็นการทบทวนนะครับตัวเลขนะให้เราระบุให้ถูกต้องนะครับว่าตัวเลขที่เขากำหนดมานั้นนะครับคือตัวเลขที่มีค่าว่าอะไรนะครับอ่ามาเดี๋ยวผม อ่านไปเลยแล้วกันนะครับโอเคครับมาดูครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้า โอเคครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็สำหรับหน้านี้นะครับก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก่อนที่จะขึ้นหน้าใหม่เนี่ยผมอาจจะมีเป็นวิดีโอ อื่นๆนะครับที่ทำแทรกขึ้นมานะครับก่อนหน้าที่จะขึ้นหน้าสี่นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในกีรออาตีเล่มสามนี่แหละนะครับแต่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเป็นการทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ มีมีความพร้อมนะครับในการจะอ่านหน้าต่อๆไปนะครับ โอเคครับก็ยังไงหน้านี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามวิดีโอชุดต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์